ไล่ไปเลย
อ่ะ
อืด
เที่ยง เที่ยง
ปึ๊บอืด
ไม่ถึงไม่ถึง ทำอะไรอ่ะ
ปึ๊บ
มามาวัดอุณหภูมิด้วยค่ะ
โอเค
คืออะไรให้ชิมเหรอ
ใช่อ่ะลองดูสิฟัง หอมนะกลิ่นออกกลิ่นหอมออกมาเลย อ่ะเป็นไงมั่ง ได้กี่คะแนน
ตรงนี้ร่มมันจะนั่งแล้วถึงไปไหนอ่ะ
ปึ๊บ อืด
นี่คือน้ำขึ้นใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มเที่ยงวันนี้เราอยู่ที่ร้านมุมอร่อยสาขาพัทยานะคะ เลขประจำโต๊ะของเราคือเลข
สามสิบสี่แตงแตง
ศูนย์สามสี่วันนี้พาแม่ผัวแล้วก็หลานผัว มารับประทานอาหารทะเลนะคะ
ดูสิ เหนือน่ากิน
ร้านมุมอร่อยเนี่ย เขามีสโลแกนร้านเขาว่าอร่อยที่สุด ในภาคตะวันออก อันนี้มาร้อนๆเลยเนี่ย ปลากระพงนึ่งมะนาว
นี่คือ อืม
นี่เนื้อเขาค่ะหลังจากที่กินปลาทอดไปหลายมื้อแล้ว วันนี้มากินแบบนึ่งบ้าง นี่
ปึ๊บ
เดี๋ยวขอกระเทียมนิดนึง
ไม่มีขอกระเทียมมีแต่ขอไก่กับขอขวด
สวยนะคะเขา
อืม
ปึ๊บ
กระเทียมราดบะลงไปเนี่ย
อืม ขึ้นมา
เมื่อสัปดาห์ก่อนน่ะเราไปกินที่ศรีราชามาสาขาศรีราชา วันนี้มีโอกาสมาพัทยาก็เลยมา วะที่สาขานี้ดูบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ไง เคอยู่
คนถ่ายน้ำลายไหลเจอน้ำลายเยอะอ่ะ ปลาสดมาก ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องอาหารสดนะแล้วก็อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง
อืม อืม
แล้วก็รับสวัสดิการรัฐด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไร perfect เท่านี้อีกแล้ว ปลากระพงนึ่งมะนาวจิตจัด เสร็จแล้ว เนี่ย
ปลาอะไรนะ
ปลาเห็ดโคน
อืม
ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม อืม
อ
อืมืวืดวืดวืดมาอันนี้ไม่ได้นั่งตรงข้ามกันแบบนี้ก็เลยเห็นหน้าชัดไปหน่อย
ด
อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยดูดนิ้ว ต่อไป เป็นทะเล ผัดรากผักชี
อืมตักใส่ถ้วยนี้มา
อืม
อืม
เนี่ย มีปลา มีหมึก
มีหมึก
แล้วก็มีกากหมู
เฮ้ยใช่เหรอปลากรอบปลากรอบ
มันคือกากหมูนะแม่นะ
กากหมูอันนี้กากหมู
มันคือกากหมูนะแล้วมันทะเลตรงไหนอะ
อืม
ทะเลน่ะ
นี่หอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์
เจอแล้วเออ
นี่หอยเชลล์กับกากหมู
มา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 
ตามมาค่ะตามปากมา
หลบ
อืม หอยเชลล์ใหญ่ แน่นครับปาก ปากหมูก็กรอบกรอบ
กดเกรียบเลยนะ
อืม เนาะได้ยินเสียงไหม
กลับกลับเลยอ่ะ
ต่อไป อันนี้เป็นเมนูคนท้องเสียอยากกิน
กินไปสองชิ้น
อืม
เออ
เป็นส้มตำแต่ไม่มีมะละกอ เป็นก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
คอหมูย่าง
เป็นคอหมูย่างแต่ว่าทำมาเป็นแบบส้มตำ
อืม
แล้วก็หั่นไม่ขาดด้วยเนี่ยดูดิ
อืม
อืมแล้วสีสันดีมากเลยอะมะโขมะคงเธอมะเขือเทศ
อืม
ผักหญ้าที่เขาราดมาให้ ดูดีมาก จะขอเอาออกสักชิ้นหนึ่งก่อนเพราะว่ามันซ้อนกันมา เนี่ย ส้มตำคอหมูย่าง วันนี้จะได้ดูเป็นแบบด้านข้างนะคะ
จังหวัด
อืม
นะ ไอ้เหี้ยแนน
คือตั้งแต่กินที่สาขาศรีราชามานะ
อืม
ก็ติดใจที่จะมากินที่สาขาพัทยาเพราะว่าอาหารเขาอร่อยจริงสมคำล่ำลือ
อืม
เดี๋ยวให้ดูน้องพนักงาน จบหนังไม่เอาน้องโทรคิ้วหน่อยค่ะ น้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึง คิ้วน้องเนี่ยเขียนเองไหม
จ้ะ
ตาก็เขียนเอง
จ้ะ
อืมใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเป็นฝีมือแล้วนะ
เป็นไอ้สิบห้านาที
สิบห้านาที
อ๋อ ห้านาทีเลยโอเค
น้องแต่งหน้าแต่งคิ้วแต่งตามาสวยมากเป็นที่สะดุดตา แล้วก็ ดูเหมือนดาวมุมอร่อย
อ่า
ที่นี่ใช้ได้เลยพนักงานก็ดูแล้วสดชื่น
อืม
เมนูต่อไปเป็นส้มตำปูม้า
อืม
ซึ่งเคยกินที่ศรีราชาแล้วไม่กินแล้ว
<laughs> อ้าว อันนั้นมา
เราเปลี่ยนเมนูมากินได้นี่แทนต้มข่าทะเล
อ่า
เขาก็จะมีปลา
ผักตักใส่
มีกุ้ง มีกุ้งนะคะ
อืม
กุ้งใหญ่มากอ่ะ
ไม่ใส่น้ำแข็ง
เนี่ยกุ้งใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็มีหมึก หมึกก็ใหญ่มาก
อืม
อืมดูน้ำที่ราดลงมา
อืม
อือหือ ไม่อยากบอกเลยอ่ะ ขอซดน้ำหน่อย
โอ้
อือ
ที่นี้ดีมากเลย
ต้มข่าดีมาก
อืมใช่ตรงอร่อย ให้สิบคะแนนเลยนะ
มันสดมากเลยอ่ะ
อืม
นะ คนท้องเสียบอกว่าปลานึ่งมะนาวอร่อยมาก
อืม จริง
ท้องเสีย
สั่งมาหกอย่างนะกินสี่คน
อืม
อาทิตย์ที่แล้วอยู่กันสองคนก็สั่งหกอย่าง
อืม
แล้วก็อร่อยทุกอย่างจริงๆ
อืม
คือกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มขอ confirm เลยว่า
เลยนะคะ
ขอ confirm เลยว่า
อร่อย
ร้านมุมอร่อย
อืม
สาขาศรีราชาและพัทยาอร่อยพอๆกันและ น้องมาขาย ขายอะไรจ๊ะ
เค้กลูกตาลใบเตยกับมะตูมค่ะ
เป็นเค้ก
เค้กชิฟฟ่อน
เป็นเค้กชิฟฟ่อนขอโชว์หน่อยค่ะ
อ่ะโชว์ได้ค่ะ
เป็นชิฟฟ่อน
อืม
มีสีอะไรกับสีสีนี้มันต่างยังไง
สีอันนี้อันนี้สีส้มเป็นมะตูมค่ะสีเขียวลูกตาลใบเตย
อ่ะ เป็นมะตูมกับลูกตาลใบเตยอันนี้เป็นแบบทดลองนะคะให้ชิมแล้วก็สามารถซื้อได้กล่องละ
อ๋อ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ไก่กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
มีโปรโมชั่นสิบปี
ซื้อสิบกล่องฟรีหนึ่งกล่องใครจะซื้อเป็นของฝากของขวัญก็เชิญเลยนะคะที่
อืม
ค่ะ
หน้าตู้ทางเข้าเลยเขาดักเราไว้แล้ว เดี๋ยวจะชิมใบเตยให้ดูนะ
อืม ไง
ใบจิ้มฟันนะที่เขาจิ้มมาอย่าเพิ่งทิ้งนะเก็บไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ
กินโชคได้ <laughs>
มันมีเนื้ออะไรข้างในด้วย
ลูกสีลูกตาค่ะ
อ๋อเป็นลูกตาล
อืม
อืม
นี่เป็นมะตูมค่ะ
กินมะตูม
สีส้มนี่เป็นมะตูม
อ่า
ค่ะ
เป็นไง วัด ไง
อร่อยมาก
เหรอ
กินข้าวแล้วก็กินหวานแล้วก็ซื้อกลับไปฝากบ้านด้วย
อืม
ฝากคนที่บ้านนะเดี๋ยวพี่ก็ซื้อแล้วพี่กินของคาวก่อนพี่ไม่กินเฟรพี่ไม่กินจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มอยู่ที่ร้านมุมอร่อยนะคะสาขาพัทยา
อืม อืม
เมนูทั้งหกอย่าง confirm แล้วว่าอร่อยมาก
อืม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คลิปของเราออกทุกวันพุธและวันเสาร์เวลาเจ็ดโมงเช้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ